สวัสดีครับ ผมเก่ง Family นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันแบบชิวๆนะครับ ผมจะมาตอบลูกค้า พอดีมีรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับ ตั้งใจโทรมาหาผมเลย โทรมาถามว่าพี่เก่งผมถามพี่หน่อย รถน็อตไม่ขยับเนี่ยคืออะไร ผมดูคลิปพี่พี่พูดทุกคลิปเลย วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับ ว่ารถน็อตไม่ขยับคืออะไร รถน็อตไม่ขยับนะครับ คือรถที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุครับ ถ้ารถที่เกิดอุบัติเหตุมา เช่น รถมีการชนด้านหน้ามา ช่างเขาจะต้องถอดครับ ถอดชิ้นนั้น เช่นฝากระโปรงอย่างเงี้ยครับ ถอดเอาไปซ่อม ออกไปทำสีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอากลับมาใส่ใหม่ น็อตตรงนั้นนะครับ มันก็เลยจะมีรอยถลอกของสีอะครับ มันเลยจะดูออกว่ารถน็อตขยับ แต่ถ้าน็อตไม่ขยับเลยเนี่ย เราสามารถตีความไปได้เลยครับว่ารถน่ะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไงครับ อันนี้เป็นทริคง่ายๆที่ผมไว้ใช้ดูรถไงครับ ท่านใดมีรถสวยๆนะครับ น็อตขยับก็ได้นะครับ แต่ขอเป็นไม่ชนหนัก ไม่น้ำท่วมนะครับ ที่ต้องการที่จะขายและอยากได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับ ติดต่อมาที่ผมได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง เก่ง Family ครับ ขอบคุณครับ